ดีจ้า วันนี้จะต้มมะระหมูสามชั้น มะระลูกใหญ่เลย เจียวกระเทียม กับรากผักชี เหลืองแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลย น้ำซุป น้ำซุป มะระก็ผ่าสี่ ผ่าสี่ชิ้น สี่ซีก แล้วก็ควักไส้ออก ผ่าสี่ควักไส้แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ พอดีคำ เดี๋ยวล้าง ล้างด้วยน้ำเกลือเลย จะได้ไม่ขม มะระก็ล้างน้ำเกลือเสร็จแล้ว หมูสามชั้นหั่นเต๋า หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ไอ้ยะ หวายกระเด็น หมูสามชั้นก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปพร้อมเลย เครื่องปรุง มีพริกไทย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล 1 ช้อน รสดี ใส่ลงไป เกลือหน่อยหนึ่ง ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดไฟเลย เปิดไฟปิดฝา ตุ๋นไว้ ตุ๋นไว้ให้นิ่ม เดือดแล้ว เดือดแล้วก็หรี่ไฟให้อยู่ไฟปานกลาง ให้ไฟอยู่ปานกลางมันจะได้ไม่ น้ำจะได้ไม่ขุ่น ก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะนิ่ม สุกแล้วจ้า นุ่มมากเลย น่ากิน ตักใส่ถ้วยกินได้เลยจ้า เสร็จแล้วนะจ๊ะ มะระต้มหมูสามชั้น ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเคียร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มากินด้วยกันเลยจ้า